สวัสดีค่ะ FC ค่ะ เห็นคุ้มพันบ่ค่ะ คุ้มพันอยู่นำไฮ่มันนี่แหละค่ะ พี่น้องมาดูไร่มันค่ะ เบิ้งค่ะ ใกล้จะท่วมคุ้มพันแล้วนี่ค่ะ ต้นใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ มีความภาคภูมิใจมากเลยค่ะ พาพี่น้องมาชื่นชมมันด้วยค่ะ พี่น้อง เอ้ยต้นใหญ่หลายพี่น้องกว่า แตกแล้วค่ะ แตกหัวแล้วค่ะ แตกหัวแล้วค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ โดยเฉพาะต้นเนี้ยสวยมากเลยค่ะ เดินย่างดูบ่ได้เลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องยี่หลายตาคุ้มพันให้พี่น้องเบิ้งนี่ค่ะ งามงามค่ะ เดี๋ยวคุ้มพันให้ดูนะคะ ว่ามันแตกแล้ว เบิ้งได้ค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ นี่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  เห็นไหมคะเนี่ย ดินแรกดินแยกออกจากกันนี่ค่ะ นี่ค่ะ รอยแตกคือหัวมันเด้อค่ะ พี่น้องเนี่ยเบิ้ง ต้นงามงามพาพี่น้องมาเบิ้งมันค่ะ มาถอนยางมันนำเด้อค่ะ พี่น้องคนค่ะโอ้ยชื่นอกชื่นใจจังเลย มีความสุขที่สุดเลยค่ะ อู้นคูลิเสือเหลืองๆอยู่ค่ะพี่น้อง คุมพันกับมาถ่าย คลิปไปพี่น้องเบิ้งนะคะ เด้อนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ มีความสุขที่สุดเลยค่ะ สุขใดไหนเล่า เท่ากับชีวิตบ้านนาเราสวยมากเลยค่ะ จะเท่ากับชีวิตบ้านนาเราสวยงาม สวยงามค่ะ ธรรมชาติ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ต้องรีบถ่ายนะคะ พี่น้องมันมืดแล้วค่ะ เดี๋ยวบ่เห็นหุ่งค่ะ พี่น้องพระอาทิตย์ไม่เห็นเลยค่ะ วันนี้ตกดินไปเรียบร้อยแล้ว รับขอบฟ้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ มาช้านิดนึงค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ